สวัสดีครับมื้อนี้ บ่าวสุชนเสรีชนครับสี บรรยากาศดีครับมื้อนี้มื้อหยุด กะสิว่าสิไป <coughs> หาแนวใส่สวยว่าซั่น ไปกับนายพรานครับก็มี พรานจากหนองแดนะครับโดยโดย พรานอาร์ตในรถพรานก้า
ครับ
พรานก้า พรานอาร์ต พรานอาร์ตว่าไงนี่พร้อมปะ
พร้อมว่า
โอเค ครับเดี๋ยวเข้าไปกันครับมื้อนี้ หาแนวใส่ ใส่ง่ายเอ้ยใส่สวยครับผม ครับ
ที่ไหน
นี่อยู่ไป
มื้อนี้ก็
ทางซ้ายมือ
อาศัยพญานาคตัวการไปไปดงได้ก่อนผ่าน ผ่านไปดงไหนก่อนมื้อนี้ไปดงไหน
ลงไปถ้ำครับป๋า
ท่าม
ท่ามันโคก
ข้าเจ้าข้าเจ้าข้าเจ้าข้าเอื้อนถ้ำไหม
ท่ามบ้าน ท่ามบ้านไหนเสีย
มันโคกครับ
ท่ามบ้านโคกครับ มื้อนี้กำลังออกเดินทางนะครับด้วย อิซูซุดากอน
บอกทะเบียนน้องบ่ปะ
รุ่นแรก นะครับ โดย เครื่องเสียงเต็มพิกัดเพื่อไปต้อนกด้วยครับเนี่ย แล้วก็ด้วยอาวุธ มีหยังเข้าใส่เป็นมีมีคัตติ้งครับ คัตติ้ง มีคัตติ้งดวงหนึ่งครับผม จากญี่ปุ่น จาก ฮิโรชิมา
เพราะว่าเรียนของว่า
นะครับ
คัดดิ
คัตติ้ง แล้วก็
ออกมาแล้ว
นะครับ ปืน ลูกกด
ที่จับจุดตกสองบา
นะครับ แล้วก็ยังก่อน มิดแนม จุดสองสองบ่ บ้าโว้ อ่ะโอเคครับเห็นตามนี้ละ
ที่ ที่จับที่หาหาจุดตกสองบา
เออนะครับการเดินทางเฮาสิไปไปไสก่อนครับ
ไปถ้ำบ้านโคกครับป๋า
ทามบ้านโคกที่เป็นแหล่งชุมนุมของ อ่าพวกอ่า อิหยังก่อนพวก
ซุ่มนกซุ่มกระแตแล้วป๋า
พวกนก นกยิบนกหยังนี่บ่ นกกระแต อ๋อเฮาไปเบิ่งครับไปไปเบิ่งบ่ได้ไปขายนี่ครับเฮาไปส้ม ผมบ่กินอยู่แล้วครับพวกนี้มัน ของผิดกฎหมาย ผมสิไปหาซับไว้มั้งครับโอเคครับ
แต่ก็บ่เลี่ยงว่ะเดี๋ยว
ครับวันนี้พอจุดหมายละนะครับในการ โอ้ขอโทษนะครับมือ อ่า ยิง นกขวด ครับเพื่อ ทดสอบว่าความแม่น ได้สมัยนะครับเป้าหมายยนต์อยู่กกแดง อุ้ยบ่แม่นกกหยังวะ
ป๋าอยู่ติง
เอ้า
จากตัวมันเลี่ยง
เชื่อมึงเลยวะ
อ่ากำลังลง
มื้อนี้มี เป้าหมาย
เอาไปกลับ
เอาแล้ว
เอายังได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
งาไม่กลวยวะ
เงาไม่คุย เอาเลย
วิธีกระสุนนะครับตรงเบิ่งลุ่มเบิ่งหยังพร้อมวะ
แล้วกิน
ตัวกุ้ยกล้วยแห้งเด้อ
ยิ่งเพื่อไป ครับโดย
แล้วงานตรงเลี้ยงดีเนาะ
อ๋อนกตัวนี้คืออะไรเด้อวะ
มันนี้ยิ่งนกขวัด
หนึ่ง สองสาม
ยึบ
โอ้ย
โอ้โห ครับผม
มันบ่ได้เลี้ยงไง
ประมาณนี้ครับ ดีวะ
จับเนี้ยไว้
แล้วก็ไม่
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงไสก่อน ยังก่อน ดอนยังก่อน
ท่ามท่ามท่ามบ้านโคกครับปะ
ท่าบ้านโคกนะครับบ้านโคกเจ้าเขตเมืองอุดรธานีครับ อันนี้ ยังเป็นทุ่งนาอยู่ในในฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้ที่เป็นดง
ครับประตูรถในป่า
โอ้ ล็อกมันล็อกความในตัวเลยบ่ นะอันนี้เป็นอีซูครับตัวตัวตัวท็อปครับ ตัวท็อป
ไปเหมือนพอดีปะผมจะได้ใส่ระบบมือแมนนวล
นะครับ ต้องแบบนี้ครับโอ้มิดอ๋อไฟเหมือด
ไปเหมือนไปเหมือน
อ่าโอเคครับอ่าเข้าใจกันไหมครับดีแม็ก
ตัวไม่ครับ
<laughs> ตัวไหมล่าสุด เบื้องแม็กก็รู้ครับ เยี่ยม นะครับตัวนี้เฮากำลังสีโค ดงหน้าถ้ำครับแล้วก็มีปลาไผ่ปลาอย่างตามธรรมชาตินะครับ นะแบบสิไปเบิ่งว่าสิมีไว้ปะ แต่ว่าสิได้หน่อไม้แหละผม
ไม่แล้วฟ้านาเนี่ยอยู่ในทางว่ะ
หน่อไม้ก็แทบสิบ่มีนะครับแต่ว่าก็
จ้ะ
น่าจะได้เล่มอยู่มั้งฝนตกครับ อ่ะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันครับ อันนี้เป็นดง นั่นก่อน
ท่ามท่ามเขาจะเอื้อนท่ามปะ
เอื้อนถ้ำพื้นที่ป่าประมาณจักไรเสีย ฮะ
อะไร
ประมาณพันไร่ครับยางหลงครับมื้อนี้ก็ ก็เป็นเป็นทางรถครับบ่เป็นทางเปลี่ยน ยังไง โอ้
เดี๋ยวแบ่งที่ก่อน
เอาไม่แบ่งที่ <laughs> เป็นพื้นที่แคมปิ้งก็ได้ครับอยากมาแคมปิ้งครับมื้อนี้ก็มีมีแคมปิ้ง นะครับหอยบุครับจุดไม้ อาจจะเป็น ยิ่งยังไม่รู้ครับแต่ว่า อาจจะเป็นยิ่งอ่า นกเขาใหญ่ก็ได้ครับ ข้างอะไรเหมือนกัน เอาครับ
เกินตำ
นะครับ บรรยากาศในป่าครับ มีเสียงกาเบา อืม เป็นป่าอ่า หยังเขาเอิ้นหยัง ป่าไม้แห้งป่าดงละอิหยังก่อ ดง ลังหยังก่อ บ่รู้ <laughs> นี่ไม้สวยงามครับ นี่ผมเพิ่งมาครั้งแรกกันครับ บ่ ลืมคิดพ้อไง เอ้ยอดเอา นะครับมื้อนี้กับพอต้นไห้ นะ ผ่านว่ามันสุกแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามันสิมีหยังแหน่ครับ อะไรอยู่ที่ ต้นไห้ครับ แต่บ่รู้ว่าสิมีหยัง โอ้เข้าป่าครับมื้อนี้ ผ่านทั้งสองก็ยืน ผ่านกะแต่ว่า ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ลมแรงการล่าน่าจะ บ่ค่อยเป็นผลครับ แต่ก็ลองซุ่มเบิ่งนะครับพรานบอกว่าต้องซุ่มเบิ่ง เอาบ่นายพราน ซุ่ม
ในบ้านกลางนี่ครับ
พรานกล้าเลย พรานกล้า ย่างไป บัง กอไผ่ไปอยู่ ข้างในเป็นทุ่งโล่งแต่ ก็บ่รู้เป็นจั่งใดนะครับเราก็ต้องซุ่มอยู่กัน ครับมื้อนี้ลมแรงบ่น่าจะมีผลนะ เอามาเบิ่งใต้ต้นไฮครับต้นไฮใหญ่ครับอยู่อายุประมาณจักร้อยปีนี่ ฮอดห้าร้อยปีบ่
บ่บ่
ต้นไฮใหญ่นี่ก็สิ
ว่าแต่นั่นเป็นตัว
ประมาณจักปี พันกะ ต้นไฮ
ร้อยบ่ป้า
ประเมินว่าร้อยปี จะพร้อมตั้งบ้านโคกละมั้ง
ป้า
ฮะ ก่อนเลยครับว่า นะครับ ภาพบ่ค่อยงามแต่ประมาณประมาณร้อยร้อยกว่า
อันนี้ห้อยบางนี่
ครับต้นไฮใหญ่ครับ มีห้อยบางครับ
ยังว่า ตัดง่ายแหละ
อืมกับให้เพิ่นลง YouTube ลงโซเชียลครับประมาณนี้ครับต้นไผ่ใหญ่ เดี๋ยวบ่ใครภาพบ่ใครดีปานใดอากาศมันครึ้มครับโทรศัพท์ราคาถูก ถ้าแฟนคลับกดติดตามกดไลค์กดแชร์หลายก็สิ ครับ เดี๋ยวเรา สิไปป่าใหม่ว่าซั่นผ่านว่า ครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันครับ ครับเข้าป่ามากับพ่อ โอ้ หวายใหญ่ครับ ถือว่าเป็นป่าเต็งรังที่อุดมสมบูรณ์อยู่ในบ้านผมมีส่ำนี้ครับประมาณ มันต้องเอาแมคโครมาขุดตัวนี้ ว่าสิหาไปปลูกโอ้ครับ จำไว้ครับเดี๋ยวฝนตก อีกจักหน่อยผมสิมากลนเอาครับหน่อมัน เอาไปเอาไปแกงครับ พอแล้วครับ ไหวไง ครับเจออย่างสักอย่างแล้ว ตามไปครับตามไป ป่าเต็งรังที่ยัง สมบูรณ์ครับ ด้วย เป้าหมายบ่เห็นครับแต่ เสียงปืนดังขึ้นแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งครับได้หยังได้ลุ้นบ่ ยิงนกกิบบ่ยิงได เอาไงพลาด พลาดบ่ โอเคครับพลาดแล้ว